รองเท้าแตะคู่น้อย น้องเล็กมีรองเท้าแตะคู่โปรดมันเป็นรองเท้าสีฟ้าเก่าๆ ที่พาเธอไปทุกที่ ทั้งวิ่งเล่นในสวนและเดินเล่นริมคลอง วันหนึ่งคุณแม่ซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้เป็นรองเท้าผ้าใบสีชมพูสดใส มีประกายวิบวับ น่ารักมาก รองเท้าเก่าแล้ว ไม่สวยแล้ว น้องเล็กพูดพลางโยนรองเท้าแตะคู่น้อยไปไว้ในมุมหนึ่งของบ้าน เธออยากใส่แต่รองเท้าคู่ใหม่เท่านั้น รองเท้าแตะคู่น้อย รู้สึกเหงา มันคิดถึงวันเก่าๆ ที่ได้วิ่งเล่นกับน้องเล็ก มันจำได้ทุกย่างก้าวทุกการผจญภัย มันจำได้ตอนที่น้องเล็กใส่ไปเดินเล่นริมน้ำ แล้วเท้าเปื้อนโคลน มันก็ช่วยปกป้องเท้าเล็กๆนั้น และจำได้ตอนที่น้องเล็กใส่ไปวิ่งไล่จับผีเสื้อในทุ่งหญ้า มันก็พาเธอไปอย่างรวดเร็วและมั่นคง หลายวันผ่านไปน้องเล็กใส่รองเท้าคู่ใหม่ไปโรงเรียน ไปเที่ยว แต่บางครั้งเธอก็รู้สึกว่ามันไม่สบายเท่ารองเท้าเก่า วันหนึ่งน้องเล็กกำลังหาของเล่นที่หายไป เธอเดินไปที่มุมห้องและเห็นรองเท้าแตะคู่น้อยวางอยู่ น้องเล็กหยิบมันขึ้นมาปัดฝุ่น เธอจำได้ถึงความนุ่มสบายและความทรงจำดีๆ ที่มีร่วมกัน เพื่อนเก่าของฉัน เธอกระซิบ ตั้งแต่นั้นมาน้องเล็กก็รู้ว่าของทุกชิ้นมีคุณค่า ไม่ใช่แค่ตอนที่มันใหม่ แต่รวมถึงความทรงจำและการเดินทางที่มันได้ร่วมกับเราด้วย